งานคู่ล่าสุดสดสดร้อนร้อนๆคู่จิ้นแอฟต่อ ความฟินเต็มสิบไม่หัก ดีต่อใจมากๆ ใครไหวไปต่อเลยค่ะ มาแล้วค่ะ งานคู่ล่าสุดของสาวแอฟทักษอร และหนุ่มต่อธนภพกับงานแฟชั่นโชว์เครื่องเพชร Beauty Gem White Christmas ที่เซ็นทรัลชิดลม บอกเลยว่าแม่มาสวยเจ้าหญิงมากๆค่ะ เตรียมหมอนไว้ให้พร้อม แล้วไปชมคลิปกันได้เลยค่ะ
One day we'll set away bell sounds to kiss a girl. When the rainbow's over, you kiss no one needs to know. It's like a dream I've dreamed Peter Pan for you, for you, oh my, oh oh. La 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 light, bright moonlight,
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย
Night, singing far into night, and it's gonna be a sleepless night.